เฮ้ยพี่น้อง ช่องยายสมร โสตายเด้อ มื้อนี้มาปลาข่อนคือเก่า ปลาข่อน ปลาข่อน พอได้อยู่ได้กินบ่มื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ปลา
โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ ปลาค่อ ปลาค่อ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่ ปลาค่อ ปลาค่อ นี่
ปลาพี่น้องเอ้ย ปลากระเดิด ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อย พอได้จับอยู่มื้อนี้ พี่ พี่ เว้าให้เพิ่นฟังนำ เปิด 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 หามา
คืออยู่นี่
สั่นวินเวียนหัวเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ลมแฮง
มีอยู่นี่ มีอยู่ แรงโพด
ไปเบิ่ง
เกี่ยว เกี่ยว
ตัวหวาน เบิ่งไปเด้อ นี่ ไอ้หน้าเขาเกี่ยวเขาแล้ว เอา หวัดดีครับก่อนค่ะ หวัดดีครับ วางหวิงไว้ดีๆ หลาน เอาหลานมานำคือเก่าหล่ะจ้า มื้อนี้บ่มีคนเอา ไหนโซ่ขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเลย
ครับ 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 เออ
ปลา ปลา หมานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้สะยากคือมื้อวานดอก โอ้ย มื้อวานสะยากหลาย สะแล้วก็บ่มีปลาซ้ำ ได้จักต้มน้อยนี่ล่ะจ้า คือสิได้ต้มอยู่ มื้อนี้มันขอน มาหาทางพี้ ทางนาเจ้าของมื้อนี้ เอามาเบิ่ง เปิดไปทางเฟียงพุ้น เวลายืนดีๆ ย่านหมามากัด เลาะสวนเพิ่น เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สิโชคสิหมานบ่ วินเวียนหัวกะขอโทษขออภัยเด้อ
ห่วงแห้งแล้วเนาะ
เออ กะมือกล้องถ่ายบ่ทันเป็นปานไหนเด้อจ้าเด้อ กะสิมีสั่นมีลายตาแน่กะขอโทษจ้า อย่าไปเด้อนายเอ้ย เก็บอันผักบุ้งอยู่หั่นล่ะ มดแดงสิกัดเด้ โอ้ย พุ่นหลานน้อย มาพี่ลูก มาพี่ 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 พี่ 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 หย้อยกะหย้อย มาพี่ มาพี่ ไหน คันเห็นโตปลากะเบิ่งแน่ พูดหาไป ไม่ต่อเฟี้ยงไป นั่น นั่น อิหยังล่ะ กบ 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 พี่เต้นลงมาพี่ล่ะ ไหนวะ ถอย ถอย
ตัวนี้ ตัวนี้กบ
ไหน ไหน
กบตัวใหญ่บ่
บ่ กบน้อย เต้นลงไปล่ะล่ะ บ่เห็นดอก เออ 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 อยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวแม่ก็แล้ว ไหน โชว์เบิ่ง เออ เออ ถิ่มไปมันจักตัวเนี่ย โอ้ หั่นล่ะ หาเอา
ยังปลาเลยนะ โยนเลย โยนเลย มาจะเพิ่ม
โอ้ โยนแฮงๆ แน่ พอมันถึง เออ ย่านหมาแล่นมานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ย่านเทิงหมา หมาเขาให้ หมาอยู่นา พี่มาทางพี่บ้างพี่ บ่เห็น พี่มาพี่มาพี่มาพี่พี่มาไปทางพี่เบิ่ง โอ้ยงอกพุ่นงอกพี่เด้อพี่น้องเอ้ย วินเวียนก็ขอโทษขออภัยเด้อแฟนคลับทุกคนเอ้ย แฟนคลับในประเทศ แฟนคลับต่างประเทศก็ได้ขอโทษขออภัยเด้อคันวินเวียนศีรษะก็ได้ ลมก็ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย มาพี่มาทางหลานพี่ พี่พี่ทางพี่ ไปเปิดไปรอกระแทกไปหั่น โชคหมานและล่ะมื้อนี้ มาพี่ไหม
น้ำมันหลายเด้
หลายก็เปิดโลดน้ำกอเฟี้ยงนั่น
หลายเดี๋ยวไว้มันอยู่บ้าง ครับครับ เออพอให้ไหมพอให้ไหม
เห็นบ่ โอ้ยบ่ถึงฮอดดอกหลายซ้ำ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ปลา เออ คนเนาะยามคืนมันก็มา เออ เฮาบ่อยู่นี่ล่ะมันเอา เออ เอา เบิ่งให้แม่เบิ่งปลาเบิ่งเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งปลาก่อน โอ้ ครับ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 
บอกว่าเด็ดดบเดียว
เออ เออ
ไม่เอา
เออ
จะได้
เออ
จะได้หรอก
เบิ่งเด้อพี่น้องพี่ทิวทัศน์ นั่นก็สวนไร่นาสวนผสมเพิ่นเด้อจ้าเด้อ นั่นก็เจ้าของเพิ่นนั่น พู้นอยู่ไกลๆพุ่น ลมก็ลมเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อคันสั่นคันหยังแหน่ก็ได้ เอา กลับบ้านละซ้ำนี่ สมควรละ เบิ่งสรุปปลาให้เพิ่นเบิ่งก่อนลูกเบิ่ง นี่ ก็ได้แล้วล่ะ กินแลงแล้ว เอา ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
น้อง
สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องยายสมร โสตายแหน่เด้อจ้า อ่ะ หวัดดีครับก่อนลูก หวัดดีครับก่อน สวัสดีครับ เอา หวัดดีจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ